เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 เจอกับไทกินาอิโตะครับ มวยไทยรุ่นฟลายเวทคู่ที่ 6 ของรายการศึก ONE ลุมพินี 26 จัดวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ครับ สนามมวยเวทีลุมพินี มวยคู่นี้น่าดูทุกประการครับ ถือว่าเป็นคู่เอกในฝั่งอินเตอร์ของรายการนี้เลย ไทกินาอิโตะครับ นักชกจากประเทศญี่ปุ่นอายุ 27 ปี ส่วนสูงอยู่ที่ 172 เซนติเมตรครับ จะเจอกับทางเด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 ครับ นักชกวัย 20 ปีจากประเทศไทยเจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตรที่เข้ามาโชว์ฟอร์มในรายการ ONE ครับ สามารถเอาชนะคะแนนนักชกอุซเบกิสถาน และก็นักชกรัสเซียไปได้ในศึก ONE ลุมพินี 5 และก็ ONE ลุมพินี 13 คู่ชกของเด็ดดวงเล็กนะครับดีกรีของเขาก็เคยเป็นอดีตแชมป์รายการไรนะครับของ K1 มาก่อน ซึ่งเจ้าตัวเองเคยผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาเยอะพอสมควรเลยครับ ตัวเด็ดๆ ตัวดังๆ ก็แน่นอนครับ มีซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 มีโจนาธานแฮกเกอร์ตี้และสำคัญ คนนี้แหละครับเขาเคยเอาชนะเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่มาแล้วครับ เปรียบเทียบแบบนี้ก็เหมือนกับว่าดีกรีการชกเหนือกว่าเด็ดดวงเล็กพอสมควรเลยครับ ไฟต์ล่าสุดของไทกิไนโตะนะครับเขาชกไว้ในศึก ONE Fight Night 3ครับเขาชนะคะแนนอาเมียนาซีรีไปนะครับโดยรูปแบบการชกเขาก็เหมือนเดิมนะยังคงคอนเซปต์เดิมลุกได้รับได้นะครับแต่ว่าก็จะเป็นพื้นฐานที่คิกบ็อกซิ่งซะส่วนใหญ่เลย จุดแข็งของเขานะครับอยู่ที่ความเร็วแต่จุดอ่อนของเขาก็น่าจะเป็นประเภทโดนไม่ได้เหมือนกันโดนแล้วเหวอนะครับอย่างไฟท์ที่แพ้แฮกเกอร์ตี้เอยหรือว่าไฟท์ที่แพ้ซูเปอร์เล็กนะครับเจอแข้งหนักๆก็มีเหวอมาให้เห็นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเขาทำได้นะครับเขาเป็นคนที่ทำต่อเนื่องพอสมควรเลยครับมีลูกเตะขามีลูกต่อยหมัดนะครับมีลูกถีบกันได้ด้วย ไฟท์นี้คงเป็นไฟท์สำคัญสำหรับเจ้าเด็ดดวงเล็กแล้วครับเพราะว่าเจอกับนักชกมากประสบการณ์ที่มีอายุห่างกันถึง 7 ปี เด็ดดวงเล็กได้เปรียบในเรื่องของความใหญ่ความสูงนะครับแต่ว่าเรื่องของดีกรีระดับโลกอาจจะยังไม่สู้ไทกิว่าด้วยเรื่องสไตล์ของเด็ดดวงเล็กก็อาจจะพอได้นะครับเพราะว่าไทกิเขาเนี่ยอาจจะเดินเข้าหาเราก่อนเราคงต้องวางแข้งสาดแข้งไป ถ้าจะชกให้ชนะขาดขาดเลย ก็คงวางแข้งหนักๆแล้วก็มีหมัดแย็บเสริมกันเอาไว้ไม่ให้เขาเข้าใกล้ครับคู่นี้ถือว่าประกบมาได้สูสีแล้วก็น่าดูน่าลุ้นเลยครับสำหรับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 นักชกชาวไทยของเราแฟนหมัดมวยมองอย่างไรนะครับวิเคราะห์มวยคู่นี้ไปในทิศทางไหน รูปเกมคาดการณ์นะครับไทกิคงออกเดินก่อนแล้วครับเพราะว่าช่วงสั้นกว่าพยายามที่จะมีลูกเตะขาแล้วก็ต่อยหมัด ส่วนเด็ดดวงเล็กวันนี้ครับถ้ากันหมัดได้แล้วก็สาดแข้งโต้โต้ไว้หนักๆนะครับเพราะว่าเด็ดดวงเล็กก็แข้งหนักพอสมควรอยู่ น่าจะทำให้ไทกินะครับสถานได้ แต่ว่าก็ไม่การันตีครับไฟต์นี้ต้องเชียร์เด็ดดวงเล็กผ่านไทกิไนโตะไปให้ได้ครับ